สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 10 มิถุนายนปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นของเซียนเลขบนนะครับ ก็ขอบคุณเซียนเลขบนนะครับให้แนวทางแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับ ที่บอกวันนี้เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับเนาะ เปลี่ยนสูตรใหม่ หลังจากที่หลุดมา 2-3 งวดครับเนาะหลายงวด คิดว่าขอเปลี่ยนสูตรใหม่ดูซิจะเป็นยังไง ลงให้ FC ดูเป็นแนวทางนะครับเนาะถ้าชอบค่อยจัดนะครับถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เซียนเลขบนให้มาแล้วนะครับเนาะจริงๆให้มากับเมื่อวาน นะครับเนาะที่จริง แต่ว่าไม่ได้มีเวลาลงคลิปนะครับเนาะ เมื่อวานไม่ลงคลิปทั้งฮานอยแล้วก็เซียนเลขบนนะครับให้มา ติดธุระนะครับเนาะพาน้องนนท์ไปทำบุญนะครับ <coughs> วันเกิดน้องนนท์นะครับเนาะ วันคล้ายวันเกิดน้องนนท์พาน้องนนท์ไปทำบุญ <coughs> ก็วันนี้ลงให้เหมือนเดิมนะครับแต่ผมลงในห้องชุมชนให้นะครับเนาะถ้าใครหาเจอไหมถ้าเจอก็ดีใจด้วยนะครับเนาะไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ คือถ้า ผมขึ้นเบอร์ไว้ที่คลิปก่อนๆนะครับเนาะ มีไลน์ขึ้นก็กดบันทึกไว้นะครับเนาะถ้าหาไม่เจอก็ทักมาขอได้ ถ้าชอบนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะก็ชมเพื่อความบันเทิงไป ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไป แต่ถ้ากดติดตามไว้เลื่อนไปเลื่อนมาเจอแน่นอนนะครับในช่องชุมชนก็ YouTube เรานี่แหละครับเนาะเลื่อนไปเลื่อนมาผมลงเป็นกระดาษสีฟ้าๆแปะไว้เหมือนเดิม ถ้าวันไหนไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาเจอแน่นอนนะครับเนาะ หรือถ้าไม่เจอก็ไลน์มาขอส่วนตัวได้นะครับเนาะถ้าหาไม่เจอถ้าไลน์ไป ถ้าเลื่อนไปหาแล้วไม่เจอนะครับไลน์ขอส่วนตัวได้ ถ้าชอบแนวทางนะครับเนาะถ้าไม่ชอบก็ข้ามไป ก็บรรยากาศคลิปสดเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็คลิปพานนท์ไป ให้อาหารปลาอาหารนกเหมือนเดิมนะครับ หลังจากทำบุญเสร็จนะครับเนาะ ให้อาหารปลาอาหารนก ตามเคยนะครับเนาะไปไหนก็ให้อาหารปลาอาหารนกเหมือนเดิม สนุกดีนะครับเนาะทำบุญในตัวก็สนุกด้วย นกพิราบปลาประมาณนี้นะครับเนาะ ปลาเยอะนะครับไม่ใช่ไม่เยอะแต่ว่าตัวมันเล็กนะครับเนาะในบ่อนี้น้ำลึกมากนะครับเนาะ มันเป็นบ่อเปิดนะครับเนาะ บ่อเปิดในวัดแล้วก็ทะลุไปในคลองด้วย เชื่อมกันในคลองนะครับเนาะแล้วปลาก็อยู่ในเขตที่อภัยทานนะครับเนาะ ซะส่วนใหญ่อยู่ข้างนอกคนจับ โดนคนดักจับหมดนะครับเนาะก็อยู่ข้างในกันส่วนใหญ่ แต่ตัวไม่ค่อยโตนะครับเนาะ ยังเด็กๆอยู่ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทาง ก่อนอื่นดูงวดที่แล้วนะครับ เซียนเลขบนให้มาบนล่างวิ่ง 7 รอง 8 นะครับ วิ่ง 7 รอง 8 แนวทางเข้าออก 593 นะครับเนาะ ไปไม่ถึงนะครับเนาะ ถ้าวิ่ง 7 วิ่ง 9 ก็จะเต็มๆนะครับเนาะ เข้าแน่นอนนะครับ งวดที่แล้วถ้าวิ่ง 7 วิ่ง 9 เพราะว่าเซียนเลขบนให้แนวทางมาวิ่ง 7 วิ่ง 8 จับคู่ 73 83 นะครับ เป็นตัวเน้นเลยต่างหาก แต่พี่เขาออก 93 นะครับ ก็เสียดายนะครับเนาะ เลขตั้งหลักไม่ถูก เฉียดนิดเดียวนะครับเนาะ เน้น 83 85 นะครับ แล้วก็ 73 75 สี่คู่ เซียนเลขบนให้มา เสียดายนะครับเนาะ แต้มเดียวเอง ถ้าเป็นวิ่ง 7 วิ่ง 8 หรือว่าวิ่ง 8 วิ่ง 9 เนาะ เต็มๆเลยครับเนาะ วันนี้ให้มาแล้วนะครับเนาะ แกบอกลองเปลี่ยนสูตรใหม่ดู จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบค่อยจัดนะครับเนาะ ถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เซียนเลขบน งวดนี้เหมือนเดิมนะครับ วิ่ง 6 วิ่ง 8 นะครับ วิ่ง 6 วิ่ง 8 แต่ก่อนแกตัดเลขเด่นเลขอะไรออก เลขไม่เด่นแกอะไรแกตัดออกครับเนาะ ทีนี้คล้ายๆเหมือนกับจะเอามาหมดนะครับเนาะ วิ่ง 6 วิ่ง 8 บนนะครับ บนอย่างเดียว ใครจะไปกันไว้ล่างก็แล้วแต่นะครับเนาะ แล้วแต่สะดวกนะครับ ใครไปกันไว้ล่าง บนวิ่ง 6 วิ่ง 8 จับคู่นะครับ 60 61 62 68 81 82 89 70 ทวนอีกครั้งนะครับ บนวิ่ง 6 วิ่ง 8 จับคู่ 60 61 62 68 81 82 89 70 นะครับ 8 คู่ 8 คู่นี้นะครับ ให้เน้นไปที่ 61 62 นะครับ หลัก 6 หลัก 8 ก็ 81 82 ประมาณนี้ครับเนาะ สี่คู่นะครับ เน้นให้ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับ ใครชอบจัดได้เลยนะครับเนาะ แนวทางเซียนเลขบน แกบอกขอแก้มือที่จะเป็นยังไง ลองเปลี่ยนสูตรใหม่ ก็ขอเฮงๆปังๆนะครับเนาะ งวดนี้ ขอเฮงๆรวยๆ คุณถามแกว่าทำไมไม่มี 80 แกว่า 8 กับ 0 ไม่น่ามาด้วยกันนะครับ แกเลยไม่เอามานะครับเนาะ ผมเห็น 60 61 แต่ 8 มา 8 81 82 เลย ไม่มี 80 แกบอกว่าไม่น่ามาด้วยกัน ก็เลยไม่เอามานะครับเนาะ ก็ตามนี้นะครับเนาะ ตามแก ครบถ้วนนะครับ แนวทางงวดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 67 นะครับ งวดนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับเนาะ วันพักผ่อนของใครหลายคนนอนลุ้นกันเลยครับเนาะ งวดที่ก่อนก็นอนลุ้นที่บ้านนะครับเนาะ วันเสาร์ก็โชคดีกันไป วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงิน วันนี้ก็ให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ให้ถูกหวยรวยเงิน บางคนยังไม่ถูกหวยข้ามปีครับเนาะ บางคนตั้งแต่ปีที่แล้ว บางคนปีนี้ครึ่งปีแล้วก็ยังไม่ถูกนะครับเนาะ ยังปลดล็อกไม่ได้เลย ยังไม่มีโชคนะครับเนาะ แต่บางคนก็ถูกอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ งวดเว้นงวด เว้นไม่เกินสองงวดนะครับเนาะ แต่สำหรับคนที่ไม่ถูกก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ คนชอบตัวเลข คนชอบเสี่ยงดวง สู้กันต่อไปนะครับเนาะ ชอบจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะ ชอบจากใครอาจารย์ไหนเซียนไหนก็แล้วแต่ จัดไปเลยนะครับเนาะ ขอให้ถูกหวยรวยเงิน ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ ส่วนงวดที่แล้วบ่าวสารคามก็ได้นะครับเนาะ ได้สองงวดซ้อนนะครับเนาะ บ่าวสารคาม งวดก่อนนู้นก็ได้เลขฝันนะครับ 60 งวดเมื่อกี้ก็ได้ งวดนี้ก็ขอให้มาเหมือนเดิมนะครับ แต่เลขชนกันเยอะนะครับเนาะ ดูแล้วเลขชนกันเยอะ ชนกันเยอะพอสมควร เดี๋ยวว่างๆบ่าวสารคามจะคัดให้นะครับเนาะว่ามีเลขตัวไหนชนกันเยอะมั่ง จะได้ลงทุนได้นะครับ เผื่อมีคนงบน้อยนะครับเนาะ เผื่อคนงบน้อย รอเลขชนกันนะครับ บางทีชนกันมาเป๊ะเลยครับเนาะ แต่บางทีตัวชนก็ไม่มานะครับเนาะ เหมือนเลขวิ่งเลขเด่นครับเนาะ บางทีตัวเด่นไม่มานะครับ ไม่ทำงาน แต่ตัวไม่เด่นทำงานนะครับ บางทีไม่เหมือนกันนะครับเนาะ ก็แล้วแต่จังหวะนะครับเนาะ แล้วแต่จังหวะนะ ก็ถ้าคลิปก็ฝากไว้ที่นี่ครับ ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ